ผมตั้งแต่ให้เรื่องไม่กล้าบา
วันนี้เธออยู่ไหนอะ
วันนี้มากินข้าววันนี้มากินข้าว
เธออยู่ที่ไหนเธอบอกเพื่อนๆสิ
คนเกิน
เหมือนกันที่ไหน
ห้าคนเกิน
หรอกินอะไร
ราเมง
ราเมง
อันนี้อาหารชายชุมอันนี้ผมต้องกินชาชุมเหมือนจ้าจ๋า
ดีจ้ากิน
แต่จีจ้าต่างจากพวกต่างจากพวก จีจ้าต่างจากพวกนะครับ
มาดูกันว่าสามคนนี้นะคะ
ใครกินหมดก่อน
ใครกินหมดก่อนกัน อู้ไม่ได้เอาขาตั้งมาขาตั้งอยู่ในรถ
ผมไปแล้ว ผมเคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับผมเคยเป็นแชมเปี้ยน
อืม
แต่พ่อผมอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งจริงๆ
เงินดาวมีดู เงินดาวมีอยู่ ขึ้นปี พอเลยเนาะ สาม ฮะมือมันก็
แล้วก็กินข้าวก่อน
กินหนึ่ง
กินหนึ่งก่อน
อันนี้เป็น
เออกินข้าวก่อน
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมานะคะ มุมนี้โอเค
อืม
จะลืมเอาขาตั้งกล้องมา
แล้วก็ มันอย่างน้อยมันก็ไม่ตกพื้นอ่ะ ไม่ถึงไม่ตกพื้นอ่ะ อันนี้มันตกโต๊ะ โอเคลองกินดิ บอกเลยอันนี้ของผมนะของผมนะลูกชิ้นเล็กแปะ
ลูกชิ้นเลข8
แล้วไงต่อ
อร่อยอร่อย
อ้าวค่ะ
จ้าจ๋าอยากกินเป็นจะแซ่บเขาน่าจะชอบเพื่อนๆน่าจะชอบ
เหรอ
หมู
เขาน่าจะมาดูจ้าจ๋ากิน
หนูจะจากกินอย่างเดียวอ่ะ
เนี่ยพ่อจะหมดแล้วมั้งเสียงดังไป แล้วพอพูดขึ้นไป
นี่อร่อย
อะไรอ่ะเส้น
หวาน
ไม่ใช่มัน กินได้อ่ะ
อร่อย
ดีมากดีมากจะ
ดูพี่ของเรากินก่อน
เส้นอะไร มันเป็นหมูอ่ะ
จ้าจ๋านี่แหละกินอร่อยสุดแล้ว
ไม่กัดกินแล้วสุดๆแล้ว
เออจ้าจ๋ากินอร่อยสุดละ
พอตั้งแต่กินปั๊บคุณอยากไปกินตาม หวังว่าจะไม่มีใครดูคลิปนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับ
<laughs>
ไม่ดูตอนเที่ยงคืนนะ
ห้ามดูนะ
ห้ามดูนะคะไม่งั้นคุณจะกินจนไม่งั้นใช่ค่ะไม่งั้นจะหิวครับ
ไปดูของตู้เย็นมีแต่ของผู้ใหญ่ ต้องดูในตู้เย็นก่อนว่า
ร้อน <laughs>
จะเป็นแบบนั้นเหรอ
คำเตือนห้ามดูคลิปนี้ตอนเที่ยงคืน
ใช่เดี๋ยวจะหิวตามถ้าลงไปข้างล่าง ยวอย่ากลัวผี
ใช่
ใช่
ใครไม่กลัวผีนะลงไปได้เลยครับ
อ่ะกินหมูโชว์
เอาแล้ว
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้โห
ชอบกินราเมงมาก
ชอบกินราเมงมาก
หลังจากที่ผมพาแนะนำอ่ะก็จะชอบเลย
ใช่
อ่ะ stop คลิปแล้วเป็นตัวเองเลย
ชอบกินน้ำราเมงมันอร่อย ทำไมแม่
ตอนนั้นเราผมพักนะครับ ตอนนั้นผมพักนะครับตอนอาจจะกินจุไปนะครับ ก็เลย ของฟรีเราคนลองซื้อ
พี่ก็ได้อันดับที่โหลแล้วเหรอ ช้า แต่เพื่อน
เอ้ยกินกิน
ผมบอกแล้วว่าผมเคยเป็น
มันจะกินหมดแล้วอ่ะ
ผมเคยเป็นแชมเปี้ยนครับผมบอกแล้ว
เออใช่
มือบังกล้องมือบังกล้อง
ผมเรียกให้เนาะ
ยักษ์
เดี๋ยวชีส
ชีสของเจ๊จ๋า แม่จ๋าสั่งเกี๊ยวชีสมานะคะ
กินด้วย
เดี๋ยว
เกี๊ยวอะไรลูก
จะชีส
เดี๋ยว
โอ้อั่งเปากินเสร็จคนแรกครับ
มีชีสออกมาไหม
แล้ว
มีชีสออกมาไหมลูก
ก็แหละ ก็จากเคี้ยวอยู่
ร้อนหน่อย
กินยากกว่าที่คิดหรอ
มีชีสออกมาจริงๆ เพื่อนๆเห็นชีสไหม
เรา
มันจะจางไปหน่อยนะครับ
ตอนนี้ได้คน
แต่ผมอิ่มแล้ว ตอนเล่นผมยังไม่อิ่มหรอกผมต้องกินเป็นไฟต่อ
ชีสเหรอลูก อยากเกี๊ยวชีส
อยากแบบต้มเลย
ไม่ใช่ไหม
เอาใส่ไว้ก่อน
โอ้โหเอาชีสใส่น้ำแหละ
สุดยอดเลย คนนี้ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิม แต่คนที่เป็นแชมป์มากกว่านั้นก็คือ
พอพีเอง
อย่างเปา
พอพีเองอ่ะกินแบบเดียวกับพี่ฮะเอิม10 นาทีอ่ะ
ตั้งเวลาไหมอ่ะ
ดูจีจ้า ดูจีจ้าสิ เดี๋ยวนะแม่เอามาเอามือถือมา แล้วนี่ไง
เอานี่เอามาใส่จานนี้ไว้ คนละจานคนละอันอ่ะเอาเปาเอาไหมนี่
แม่อัดยัง
อ่ะดู
เอา
ทุกคนมาดู
ดูคนนี้กินป้าเปิ้ลดูคนนี้กิน
มาดูถาด มาดูถาดแต่ละ
ติดหน้าผาก
เอาแม่เอามา
ติดหน้าผาก
มาดูถาดแต่ละคนที่ทุกคนกินอยู่นะครับ คนแรกจ๊ะจ๋านะครับ ตอนนี้กินอยู่ประมาณนี้
อ่า
ส่วนต่อไปอันของพี่นะครับ ก็จะกินอยู่ประมาณนี้มั้ง
ดูน้องดูน้องดูกินจนติดหน้าผากคนนี้กิน
นี่ครับ นี่ครับน้องเอาหันหน้ามาหาหันหน้ามาหันหน้ามาครับ
หน้ามาติดหน้าผากเลย
นี่ไว้หันหน้าให้หันหน้ามานี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ
อร่อยมาก
อร่อยเกิน